ผ่านไปแล้วหนึ่งฤดูกาลสำหรับซีรีส์ขวัญใจวัยรุ่นอย่างบ็อบบาร์บี้เรื่องราวของเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีที่มีคุณพ่อเป็นถึงท่านประธานสโมสร กับภารกิจที่เขาจะต้องพาทีมของคุณพ่อเขาอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นบนศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษให้ได้ครับ แล้วก็แน่นอนครับอย่างที่ทุกคนทราบว่าบ็อบบาร์บี้ทำได้นะครับผม แต่ว่าโอ้โหกว่าจะทำได้นี่ก็หลังเกือบหลุดเหมือนกันนะ ตอนแรกนึกว่าเอออุปสรรคหรือความกดดันมันอาจจะเป็นเรื่องแบบว่านอกสนามเพราะว่าเราเป็นเด็กเส้นไงคนนอกน่าจะมองว่าแบบเอ้ยมึงได้ขึ้นทีมชุดใหญ่เพราะพ่อมึงใหญ่ไงฝีเท้าไม่น่ามีอะไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้อุปสรรคที่แท้จริงแม่งคือเพื่อนร่วมทีมของเรานี่แหละครับรวมถึงตัวผู้จัดการทีมด้วยคือฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นกันฝั่งละสิบเอ็ดคนใช่ปะทีมผมโง่ไปเก้าเลอะเทอะสอง ติ๊งต้องหนึ่งเออ โอ้กูเชื่อมั่นในเพื่อนกู วางจอยเลยโอ้ ไอ้เหี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมสุดท้ายแล้วเบอร์มิงแฮมซิตี้ก็สามารถขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้และที่สำคัญบ็อบบาร์บี้ก็ได้ขึ้นไปรับรางวัล Player of the Season เมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับผมซึ่งมันทำให้สถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยเจ้าบ็อบบาร์บี้เป็นนักเตะดาวรุ่งที่มูลค่าทางการตลาดสูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเส้นทางการค้าแข้งของบ็อบบาร์บี้เนี่ยจะไปในทิศทางไหนต่อนะครับผมไปเริ่มเลยอ๋อแล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มกันผมฝากอีกเรื่องนึงนะครับผมก็คือตอนเนี้ยผู้ติดตามอินสตาแกรมของช่องเราใกล้จะครบหนึ่งล้าน follower แล้วนะครับขาดแค่นิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยก็คือใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอให้วันพรุ่งนี้คุณพบเจอกับเรื่องราวดีๆในชีวิตอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง สาธุต่อหน้าไฟมาเดี๋ยวเราไปนั่งดูข้อเสนอจากสโมสรต่างๆไปพร้อมๆกันครับสโมสรแรกเนี่ยเรอัลโซเซดัดเขาบอกว่าเขาไม่สนใจเรานะครับผมเอาแล้วมึงจะบอกกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยส่วนนีสเนี่ยโอ้โหเอเย่นเราไปเดินเรื่องมาโหดเหมือนกันนะตอนแรกเราขอค่าเหนื่อยจากนีสไป สองหมื่นหนึ่งพัน แต่ว่าเอเย่นเราไปล่อมาให้ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับผมโอ้โหรวยเลยนะกรานาด้าเราขอไปหมื่นหนึ่งเอเย่นต่อให้ได้ สองหมื่น นะครับโตริโน่นี่ขึ้นมานิดหน่อยจาก สี่หมื่น เป็น สี่หมื่นแปดพัน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่โอ้โห แหมขอไปเท่าไหร่มึงให้กูเท่านั้นเลยเนาะเบนฟิก้าก็เหมือนกันนะครับผมขอเท่าไหร่ให้เท่านั้นแต่ว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ครับทุกคนอุ้ยให้มากกว่าเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ไม่เลวนะก็เท่ากับที่นีชให้เราเลยใช่ป่ะบอร์นมัธก็ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับเซบีย่า สี่หมื่นสามพัน ฟูแล่ม ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมโอ้โหนี่คือกูดูเรื่องเงินอย่างเดียวเลยนะ <laughs> เป็นนักฟุตบอลที่ไม่สนใจอะไรนอกจากเงินนะครับทีนี้หลายคนเริ่มจะสงสัยแล้วว่าเฮ้ยนะแล้ว chelsea ล่ะเออ chelsea ยื่นมาเท่าไหร่สโมสรที่เราอยากจะไปที่สุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่านะตอนเนี้ยผมมีอยู่ประมาณสามทางเลือกที่ผมอยากจะทำก็คือหนึ่งย้ายไปเล่นนอกลีกเลยไปอยู่กับเบนฟิก้าอะไรเงี้ยแบบหาความท้าทายใหม่สองก็คือไป chelsea ถ้าเกิดว่าเขาเอาเราอะนะเออเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดสัญญากับ chelsea ครับและทางเลือกที่สามที่เราก็มองข้ามไม่ได้เลยก็คือสัญญาที่พ่อเรายื่นให้นะครับผมกับโอกาสในการค้าแข่งกับเบอร์มิงแฮมต่อไปแต่ในสถานะถูกปล่อยยืมตัวนะครับโอ้โหได้ไงวะคือกูเนี่ยเรตติ้งสูงสุดในทีมและเป็นดาวซัลโวของทีมเป็นดาวแอสซิสต์ของทีมคว้า Player of the Season ด้วยแถมพาทีมมึงเออแถมพาทีมคุณพ่อเนี่ยขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้ด้วยแต่ทางบอร์ดบริหารก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับเราเพียงเพราะว่าอัตราการเข้าปะทะเราไม่ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกูเหลือเชื่อค่าตัวกูขึ้นมาเจ็ดสิบล้านนี่คือไม่มีความหมายกับมึงเลยใช่ไหมอ่ะไหนกูดูดิถ้าเกิดว่าปล่อยยืมจริงๆเนี่ยสโมสรไหนสนใจเราอยู่นะครับผม พี เอส วี ไเอลเฟนกูถามจริง ทางฝั่งผู้บริหารเนี่ยเขามองว่า เฮ้ยดิวเนี่ยมันน่าจะดีกับเรานะ เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นด้วยกับทีมใหม่ โอ้ทุยกู แค่นี้กูก็ลงทุกเกมแล้วไอ้บ้า มีแค่ สอง เกมเองมั้งที่กูไม่ได้ลงก็คือเกมที่กูเจ็บกับเกมที่กูสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบใช่ป่ะ แล้วดูครับทีมจะปล่อยกูให้ พี เอส วี ยืม แล้ว พี เอส วี จ่ายค่าเหนื่อยให้เราอุ้ย สามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เฮ้ยโอ้โหเยอะไปเปล่าพี่เดี๋ยวว่าทอนเลยเซ็นแม่งเลยแล้วกันล้อเล่นล้อเล่น <laughs> หายังลบมาลบออก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ปัดตกเลยแบบนี้สโมสรไม่ให้เกียรติเรานะเจอกันในพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวกูจะยิงแม่งให้ตกชั้นเลยครับดูมาทีนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าสโมสรในฝันของเราอย่าง chelsea นั้นเขายื่นมาเท่าไหร่แทนแทแดแทแทแทนแทแดโอ้โห ร่ำรวยเงินทอง เอเย่นเราไปดีลกับ chelsea มาได้ สองร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน จากที่เราขอไป สามหมื่นหนึ่งพัน ใช่ปะ chelsea บอก no ที่นี่เราไม่จ่ายกันแค่นั้นนะ มึงเอาไปเลยแสนหนึ่งซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะ จาก สามพัน ปอนด์เป็น หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย นี่ขนาดเราทำ quest ไอ้หม่งลูกเดียวไม่สำเร็จนะ <laughs> เออ ไอ้ที่ chelsea แม่งรวยจริงครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเงินซื้อคนอย่างบ็อบบาร์บี้ไม่ได้ครับ ถ้าไม่มากพอ ซึ่งอันนี้มากพอนะ พอใจครับ เซ็นเลย กูเซ็นเลยครับ <laughs> ปากกาปากกาปากกาอยู่ไหนไอสัตว์เอาปากกาไปดิ เซ็นเลยครับ เซ็นเลย เออสองปีครับ โอ้โหหนึ่งแสนปอนด์ต่อสัปดาห์หวานเจี๊ยบ ให้ไวเลยครับ <laughs> โอ้สวัสดีครับทุกคนบ๊อบมาแล้ว โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะหน้าคุ้นๆเหมือนเอ้ยเคยเหมือนเคยเจอกันที่เบอร์มิงแฮมหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับพอสเอามึงยังยังไม่โดนไล่ออกอีกเหรอโอ้โหโอ้โหแล้วดูครับโอ้โหไอ้รอยสักเนี่ยคนที่เพิ่งมาดูใหม่อาจจะมองว่าเอ้ยแม่งเท่ดีว่ะแต่คนที่ติดตามกันมาจะรู้นะครับว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้นะครับผมโอ้โหแพ้หนึ่งเกมก็สักหนึ่งลายนะครับตอนนี้แขนซ้ายนี่ลายเต็มแขนแล้วนะเคเคเท่จัดครับผมบ็อบบาร์บี้ในสีเสื้อ chelsea ครับแล้วคือย้อมผมมาต้อนรับสโมสรใหม่เลยนะไม่ค่อยจะหิวเงินเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยกูขอไปดูเพื่อนร่วมทีมก่อนว่า chelsea ชุดปัจจุบันนี้เนี่ยมีใครบ้างเพราะเหตุผลหลักที่เราย้ายออกจากเบอร์มิงแฮมเนี่ยเพราะว่าเราอยากเล่นกับนักฟุตบอลที่คลาสมันสูงๆอ่ะที่เซนส์บอลมันทันเราใช่ไหมอ่ะไปดูกันครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกป้ากูคูเรย่าเอ้ยเดี๋ยวนะเตียโกซิวายังอยู่นะครับดีซาซี่เอ้ย chelsea ไม่ได้มีการเสริมทีมอะไรเข้ามาเลยเหรอเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโมเสสไคเซโดลาเวียสเตอร์ลิงไม่มีดีลใหม่เข้ามาให้เราแบบว้าวๆเลยเหรอซาอูนิเกสเฮ้ยเอาซะหน่อยไปสักตัวสองตัวเอนโซเฟอร์นันเดสโอ้โหตายแล้วกูขอให้กูได้เห็นกองหน้าฉลาดฉลาดให้กูชื่นใจหน่อยเพราะว่าเราต้องจ่ายบอลให้เขายิงใช่ไหมเอออยากรู้ว่าคู่ partner เราเป็นใครนะครับในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยซีเยโคพาเมอร์มาเล่นอ้าวเฮ้ยชิบหายมูดิกเอ็นคุณคูลูกาคู <laughs> เออดีจริงๆฤดูกาลที่แล้วกูเจอสแตนฟิลด์ฤดูกาลนี้กูเจอพี่ตู้แต่อย่างน้อยยังมีเออร์โบรจ้าไอ้นี่คมอยู่นะครับอันนี้ถือว่าคมเลยเคยเจอแล้วแล้วก็มีโฟฟาน่าเฮ้ยวอชิงตันเฮ้ยถือว่าในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเนี่ยมีตัวเลือกถึงสี่ตัวนะหวังว่าเขาจะไม่เลือกลูกาคู <laughs> ย้ายทีมทั้งทีเนี่ยมันต้องเปลี่ยนสตั๊ดใหม่หน่อยนะครับผม chelsea นี่สปอนเซอร์เขาคืออ๋อคือไนกี้นะครับผมดูที่กางเกงได้เพราะฉะนั้นกูใส่ Adidas เลยครับเค ดโอ้โหเรียบหรูดูแพง และเพื่อเป็นการสร้างความคุ้นชินกับเพื่อนใหม่นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยศึก pre-season กันเกมแรกกับ chelsea อย่างไม่เป็นทางการนะครับผมในศึกฟุตบอล pre-season นะอุ้ยเราเจอโบโลญญานะครับแล้วสถานการณ์ตอนนี้คือเราตามอยู่หนึ่งลูก เดี๋ยวกูยิงให้ ขอดูหน่อยสิว่าโอ้โหบทบาทแรกที่เรา มาเป็นนักเตะ chelsea เนี่ยคือมาเป็นกำแพงนะครับผม <laughs> เออเอาไปสวยโอ้โหเอ้ยแต่แม่งใส่เสื้อ chelsea แล้วดูขึ้นเหมือนกันนะบ๊อบสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงไงโค้ชสั่งเอาใต้ tackling แล้วต้องส่งมาตรงกลาง นั่นแหละโอ้โหกูเหลือเชื่อ กุสโต้ครับ เออว่าแต่โค้ชส่งกูไปเล่นตำแหน่งแล้วเนี่ยกูก็ลืมดูนะไม่รู้ยิงมาก่อนเอ้ยส่งมาก่อนเดี๋ยวยิงให้ <laughs> ยิงให้พ่อมึง <laughs> ไอ้เหี้ยโค้ชฝั่งนู้นยังงงอ่ะน่าจะใครว่าเตียโก้มอต้าปะบาร์บี้บาร์บี้มองเล่นง่ายครับที่เอนโซเฟอร์นันเดสเอนโซต่อไปเออเนี่ย tempo บอลมันเร็วขึ้นชัดเจนครับ เอ็นคู ตรงกลางข้างหน้าวิ่งเออยิงเอา โอ้โหอาจถือว่าดูมีอนาคตอยู่ corner ของทาง chelsea ครับ มีสูตรอะไรเปล่าลองไหมลองไหมผมมีสูตรมานำเสนอ เพียงแค่ส่งให้ผมแล้วผมจะใส่สกอร์ให้โอ้โห ถ้าไม่ติดบล็อกก็น่าจะตรงประตูเลยครับจอนี้เอาไหมเอาไหมเอาไหมซานเชส บาร์บี้ครับออกซ้ายกว้างเลยสวยสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงโอเคปล่อยดีครับบาร์บี้เอนโซเฟอร์นันเดสเอนโซลากไปมาตรงกลางมีโบจะ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่คือไปโอ้ยโอ้กูพลาดอีกแล้วว่ะไอ้เอ้ยกูโดนด่าแน่เลยครับจบเกมนี้โอ้ แบบ มันเหมือนจะจะคลิกกันอยู่นะแต่ว่าจังหวะเรามันยังกิ๊กๆกังๆครับอาจจะเป็นเพราะว่าใช่ไหมล่ะเพิ่งปิดฤดูกาลก็เออไปฉลองมาหนักไปหน่อยนะครับผมสนิมยังเคลอะอยู่โอ้ยโอเค แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันครับเกมอุ่นเครื่องนัดแรกของเราก็ถือว่าไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่แต่นายเดี๋ยวเกมหน้าเกมหน้ายิงแน่เรตติ้ง ห้าจุดแปด นะครับผมโอ้โหน่าจะเฮี้ยที่สุดในสนามแล้วพอเชติโน่บอกพวกมึงว่ากูเซ็นผิดตัวเปล่าวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย chelsea ไม่ใช่ว่ามันตั้งใจจะเซ็นกับไอ้บาร์บี้วูฟเปล่าวะแต่แบบผิดตัวไงมาเซ็นเราแทน <laughs> แน่นอนครับว่าหลังจากที่เราเจอกับผลการแข่งขันที่มันแย่นะสิ่งที่เด็กใหม่อย่างเราควรทำคือการเลียไข่โค้ชครับแผลบมา <laughs> โอ้โหแผลบๆเลยครับจังหวะนี้ได้ความประทับใจจากโค้ชมาอีกสิบห้านะครับแล้วพอเชติโน่ชอบใจครับส่งเราลงสำรองอีกเกมหนึ่งนะครับผมในบอลอุ่นเครื่องนัดที่เจอกับอัลเมเรียนะเฮ้ยเกมนี้เราต้องโชว์ผลงานนะครับเกมที่แล้วเนี่ยเหมือนจะดีแต่แบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับผมมาลุยกันต่อครับ บาร์บี้จังหวะนี้ไงสเตอร์ลิงเฮ้ยมันเร็วอยู่แล้วโยนเผื่อเลยยังไงครับสเตอร์ลิงสวยลาฮีมสเตอร์ลิงลากไปสุดเส้นจังหวะนี้เอ้ยข้างหลังข้างหลัง โอเค โอ้โหโบจ้าจบสกอร์คมมากครับเออเนี่ยมันต้องรู้จักตัดสินใจด้วยตัวเองแบบนี้นะครับผมโอ้ถ้าเป็นสแตนฟิลเมื่อก่อนนะมันส่งคืนกูนะเออทั้งที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ยิงได้แล้วนะครับผมโบจ้าถือว่าตัดสินใจถูกต้องครับและโดนเปลี่ยนออกเลยครับผม <laughs> เอาชิบหายแล้วคือยังไงนี่ทีมนี้เล่นดีเปลี่ยนออกเล่นกระจอกเปลี่ยนเข้าหรือเปล่าเท่ากับว่าบ๊อบบาร์บี้ได้ pre assist ไปหนึ่งนะครับผมเฮ้ยเราต้องการประตูเดบิวต์ บาเดียชิเล่ เนี่ยถ้าเกิดว่าฟอร์มทีมมันดีนะหมายถึงว่าการยืนหรือว่าระบบอะไรมันดีเราไม่จำเป็นจะ โอ้โหแล้วดูครับแหม บ็อบบาร์บี้โชว์ความมุ่งมั่นนะครับผมอ้าวแล้วไม่ทุ่มแล้ว <laughs> ตั้งท่าซะดีให้เพื่อนมาทุ่มไอเวนเลย บอลอยู่ที่บาร์บี้ครับ ดึงจังหวะรอข้างหน้ามีแต่ว่าเล่นง่ายก่อนดีกว่าครับลาเวีย เสียก เฮ้ยไคเซโดโยนสวยแล้วบ๊อบจับยิงโอ้โหฝืนมาหน่อยครับแต่ถือว่าพยายามได้ดีคือถ้าเกิดว่าระบบทีมมันดีเนี่ยทุกคนผมจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องฉีกไปรับบอลด้านข้างมากเว้ยพยายามยืนครองเกมตรงกลางไว้นะครับผมให้เพื่อนแบบว่ามีจังหวะได้เอาบอลมาฝากเรานะครับแล้วเราก็หาจังหวะสร้างสรรค์เกมให้แดนหน้าสวยก็มาเล่นมาเล่นยังไงออกขวานั่นไงเหมือนได้ยินแล้วก็รอ tap in โอ้ย เอาแคสได้อยู่ครับยังไงหยอดมาบาร์บี้โอ้โหไม่ได้โคครับจังหวะนี้จุดบอดเรายังคงเป็นเรื่องของลูกกลางอากาศเหมือนเช่นเคยนะครับเอาวะพอมาเล่นกับพวกรุ่นใหญ่แล้วมีความตื่นเต้นเหมือนกันนะ เฮ้ยสวยบาร์บี้ เฮ้ยอะไรวะโอ้ โอ้โห เอ้า อะไรอะ อ้าวเฮ้ยระยะนี้เหรอกูควรยิงไหมเนี่ยอย่าว่างนี่เลยนะกูไม่ยิงแล้วกัน <laughs> กูกลัวโดนโค้ชด่า ให้เล่นสั้นครับจังหวะนี้ยังไงเซอร์ลิงว่างเลยยิงโอ้โหติดเซฟครับเอ้าแล้วไม่ให้กู corner สักทีแหมเป่าจบเกมเลยครับผมผู้ตัดสินกลายเป็นว่าเสมออเมเรียไป หนึ่งหนึ่ง ครับก็ยังอุตส่าห์ยิงไม่ได้นะครับผมอ่ะไม่เป็นไรเกมหน้ายิงแน่นอน <laughs> ไหนดูที่เรตติ้งเป็นไง หกจุดหก เฮ้ยมีพัฒนาการพอดบอกกูซื้อผิดตัวแน่นอน <laughs> ไอ้เหี้ย แต่ว่าเอ้ยเกมอุ่นเครื่องเราไม่นับนะไอ้ที่ว่าจะสักอ่ะเอาเอาแค่เกมทางการนะครับผมเฮ้ยโอ้โหมีคนชวนไปออกทีวีว่ะทุกคนไปออกรายการครับแล้วทุกคนสังเกตอะไรปะคุณดูค่าจ้างที่เราได้รับดิไปออกทีวีเนี่ยได้ สี่หมื่นสองพัน นะครับผมถ่ายแบบได้อีก สี่หมื่นสองพัน ถ่ายสารคดีได้อีก สี่หมื่นสองพัน ไปเป็น brand ambassador Beats ได้อีก แปดหมื่นห้าพัน โอ้โหตอนกูอยู่เบอร์มิงแฮมเตะบอลแทบตายกูได้สัปดาห์ละ สามพัน แล้วเหมือนจะยังไม่หมดแค่นี้ด้วยนะทุกคนเห็นข้างล่างปะมันยังสามารถเลื่อนไปได้อีกช่องหนึ่งแสดงว่ามันยังมีอีกเจ้าหนึ่งเว้ยซึ่งนั่นก็คือ OPHTUS ครับผมแว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องบอกได้เลยว่าใครที่เป็นแฟนๆช่องเราแล้วยังไม่มีแว่น OPHTUS เนี่ยโอ้โหควรมีได้แล้วนะเพราะพวกคุณโดนผมกล่อมประสาทกันทุกคลิปเลยเนี่ยเออไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ <laughs> และถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับผมตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือรุ่น Phantom ครับเป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าที่ถูกออกแบบมาให้เข้ากับรูปหน้าของพวกคุณโดยวัสดุอย่าง Exalted Stainless Steel ที่มีความยืดหยุ่นสูงรวมถึงเลนส์ Regina X Amber ที่จะช่วยกรองแสงสีฟ้าให้อย่างมีประสิทธิภาพใครที่สนใจอยากสั่งซื้อสินค้าเนี่ยทักเพจ OPHTUS ไปได้เลยนะครับผมและอย่าลืมใช้โค้ด ZEANFIFA ด้วยนะครับคุณจะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทพวกคุณคิดดูแล้วกันนะผมมาอยู่กับ chelsea ได้ไม่กี่วันเนี่ยมีเงินเก็บเกือบ เจ็ดแสน ปอนด์แล้วนะครับผมซึ่งมากกว่าตอนที่กูอยู่กับเบอร์มิงแฮมมาทั้งชีวิตหลายเท่าตัวเลยครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดของเราตอนนี้คือเราต้องโชว์ผลงานให้พอร์ตเห็นก่อนว่าไม่งั้นพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่ได้ลงเอานะครับแล้วเกมนี้เจอกับเอซีมิลานด้วยอ่ะโอเคต้องยิงให้ได้ทุกคนมาครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุภูสุคนเปลี่ยนตัวลงมาแทนมาดูเก้นะครับสนามดอร์ทมุนด์นี่ก็สวยเหมือนกันนะเออข้อดีของการมาอยู่ทีมใหญ่ๆก็คือเรามีโอกาสได้มาเจอเนี่ยสนามระดับโลกแบบเนี้ยบรรยากาศมันแบบว่าใช่ไหมล่ะ ลาเฟลเลอาโอ้โหต้องบอกว่าคู่แข่งของเรารอบนี้เป็นมิลานนะครับไม่หมูนะก่อนหน้านี้เราเจอทีมเล็กกว่านี้เรายังยิงไม่ได้นะครับผมเกมนี้จะรอดไหมเนี่ย เกมริมเส้นของมิลานครับโอ้โหชิดเส้นจัดกล้องนี่แทบจะ pan ไปไม่ถึงนะครับโทโมริให้มาเลอาเบนาเซอร์ยิงเต็มซ้ายลูกนี้ติดเซฟซานเชสครับเตียโกซิวาดูครับลูกเก๋าของเขาหมุนไปหนึ่งทีเดี๋ยวหมุน <laughs> เอโยนมาเฮ้ยโอ้โหแล้วขนาดโยนมันยังโยนแม่นนะทุกคนสวยครับ โบจ๊ะไปเลยพี่ไปเลยเดี๋ยวผมตัดให้เดี๋ยวผมตัดให้ครับนั่นแหละเดี๋ยวรอ tap in ต่อเนื่องมาเข้าซ้ายกดเสาไกลโอ้โหคาแจ๊สกัดได้ครับตอนนี้กูเริ่มเข้าใจแล้วว่าพวกทีมระดับพรีเมียร์ลีกหรือว่าทีมระดับลีกสูงสุดของประเทศเนาะมันเล่นกันเร็วมากเลยนะเว้ยเออกูดูช้าไปเลยนะ โอ้ย โอ้ดูดิเห็นปะ โอ้เอาเอาไม่เป็นไรเราใช้ความสดนะเรายังวัยรุ่นต้องใช้ความสดสู้ครับข้างหน้ามีไหลเอ้ยอะไรวะเอ้ย นี่สินะความรู้สึกของการเป็นตัวถ่วงรู้สึกอยากจะกลับไปขอโทษเพื่อนๆที่เบอร์มิงแฮมเลยอะ <laughs> บาร์บี้ครับ ดึงออกซ้ายขวาโอแลบไปสวยหักขวานั่นแหละครับ ไป ยังไงจ๊ะ เฮ้ยโอ้โหโบจ๊ะเล่นอะไรจ๊ะ คาแจ๊ะออกมาทางซ้ายครับ เราต้องช่วยไล่หน่อยเพราะว่าเวลาก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับผมถ้านัดนี้เรายังไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยพรีเมียร์ลีกเราจะโดน drop นะทุกคนเออเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับฟรีคิกระยะโอ้โหหวังผลยากนะ โยนเข้ามา สวย ข้างหน้าห้อยกูอีกแล้วพอดสั่งเอาตายแท็กแล้วโฉบเออโหยโฉบไวมากจังหวะนี้บ็อบบาร์บี้จะได้แสดงแสงยานุภาพโอ้ยมาเร็วจัง เฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะทุกคน <laughs> แล้วเหมือนพอสจะจับเราไปยืนปีกขวานะอะมึงเริ่มหลงละมึงเริ่มหลงป่าแล้วพอส โอ้ย ไม่ได้แล้วว่ะเราต้องเอาบอลออกจากเท้าเร็วกว่านี้ ไม่งั้น เสียแน่นอนครับความไวเราแม่งพอมาอยู่กับพวกนี้แล้วเราสู้ไม่ค่อยได้เอ้ยเอาเอา ใจกว้างยิงเอ้ยยิงเออโอเค <laughs> ลูกนี้กู play safe เลยกลัวยิงเองไม่เข้าเดี๋ยวโดนด่านะครับผมส่งให้มาเล่นยิงโล่งๆเลยครับดูครับโอ้โหถ้าเป็นสมัยอยู่เบอร์มิงแฮมนี่ลูกนี้กูยิงเองแล้วนะ <laughs> โอ้อะมีหนึ่ง assist ครับวันนี้โอ้สุดยอดจบคมมากเพื่อนแล้วเซอร์ลิงออกส่งสเตอรอยลงมาตอนนี้พอร์ตก็จับเราไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งขวานะครับผมอ่ะเริ่มเริ่มมั่วแล้ว <laughs> เริ่มซุยแล้วไอสัตว์พอร์ตผมว่าพอร์ตแม่งไปทำการบ้านมาเว้ยเห็นสมัยเราอยู่กับเบอร์มิงแฮมเราชอบทางไปเล่นริมเส้นใช่ไหมเออเลยจับกูยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวริมเส้นเลยนะครับผมจะ work ไหมไม่รู้นะโค้ชสั่งมายังไงเราก็เล่นอย่างนั้นแหละเราเป็นคนเชื่อฟังโค้ชอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเอาสวยไกเซโด โอเคเอ เติมเติมหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อยใครก็ได้กูไปเองไม่ได้โอเคสวยครับ แคท ยังไง ตรงกลางว่างนั่นแหละโอ้โหตัวเลือกเยอะแยะมากไคเซโดยังไงโอ้ยยังไงดี โอ้ยโอ้เอ้าทำไมมาอยู่ที่กูดึงดึงก่อน ไป เหมือนโยนขี้อ่ะ <laughs> เอามีช่องขอลองกดเต็มซ้ายโอ้โหเมียงนานปัดได้ครับแหมเอาแล้ว corner แบบนี้เอ๊ะ chelsea มานี่ดิ กูขอลองเผยแพร่ลัทธิสูตรรูเตี๋ยวหน่อยเอ็นเอนโซโอ้โหไม่รู้กันน่ะเอ้ย แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันเลยครับโอ้โหบ๊อบนี่ถึงขั้นหันไปบ่นเอนโซเลยนะลูกนี้ไม่รู้กันได้ยังไงอ่ะซ้อมมาแล้วอ่ะเดินคอตกมาเลยครับบ๊อบโอ้โหแบบนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่านัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกเราจะได้ลงหรือเปล่านะครับผมแต่เอาตรงๆนะถ้าผมเป็นพอสผมให้ลงเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามเนี่ยเราไปเจอใครนะครับโอ้โห เจอเบอร์มิงแฮมอย่างนั้นเหรอโอ้โหเก็บไว้ part หน้าดีไหมเนี่ย <laughs> เออหรือว่าจะต่อเลยอ่ะ ลุยแม่ง part นี่แหละไม่ขออะไรมากขอคนละหนึ่งไลค์พอดีไม่ดีการเจอเบอร์มิงแฮมทีมเก่าของเรานี่แหละจะยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เราอยากจะยิงประตูมากขึ้นอ่ะเรียบร้อยครับผมเกมเจอกับเบอร์มิงแฮมเราโดนพอเชติโน่ drop เป็นสำรองครับก็อ่ะเข้าใจได้เพราะว่าช่วง pre-season ฟอร์มเรามันก็ระยำหมาจริงๆอ่ะเราจะถูกเปลี่ยนตัวลงไปในนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับผมเฮ้ยถือว่าดีเพราะว่าได้เล่นเกือบเต็มครึ่งหลังอยู่บอกเลยครับว่าเกมนี้ผมจะไม่ทำให้เจ้านายใหม่ของผมผิดหวังนะคิดถูกแล้วครับบอสเพราะว่า ผมนี่แหละเป็นคนที่รู้ไส้รู้พุงทีมนี้ดีที่สุดในสนาม ออกขวาไปครับ ซีเอ็กข้างหน้ามีนะฝากได้กล้าส่งเปล่าไม่กล้าไปงั้นกูไปเองจังหวะนี้บาร์บี้มีวิ่งตัดขวางั้นกูไปซ้ายไปซ้ายมีช่องโอ้โหไม่ทันครับ ตอนอยู่กับกูไม่เห็นจะคล่องแคล่วกันขนาดนี้ จะฝ่าวงล้อมผู้เล่นเบอร์มิงแฮมได้หรือเปล่าไม่ได้แต่มีเพื่อนมาช่วย support ได้ดีครับ ออกขวาเออโอ้ยโอ้โหบุชนันดักสวยครับแล้วแอนเดอร์สันยังไงมึงยังอยู่กับทีมอีกเหรอโอ้โห น่วมโดนขายไปแล้วเนี่ยสวยครับดิซาซี่เฮ้ยข้างหน้านั่นแหละยังไงอุ้ย ออกขวาก่อน โอเค แอบโชว์ท่านิดนึงนะครับผมขอ act หน่อยโยน สวย ข้างในยังไง โอ้ย โอ้โหไม่ไม่ผ่านว่ะ อ้าวแอนเดอร์สันมึงกูขอหน่อยเถอะกูหมั่นไส้มึงมานานแล้ว เออเขาเรียกขยันไปข้างหน้าวิ่งดิพี่วิ่งเลยเออ ไม่ได้ว่ะจ่ายไม่ได้พี่ขอโทษ มีช่องขอลองโอ้โหติดบล็อกว่ะ ปอเชติโน่มีการขยับอีกคนนึงครับส่งมาเล่นลงมาเฮ้ยถึงจะชื่อมาเล่นแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่มาเล่นๆนะตัวนี้ช่วง pre-season ก็ยิงไปแล้วนะ อ้าวโอ้โทษโทษโทษเกือบเสียครับเฮ้ยแปะขึ้นนั่นแหละ ยิงโอ้โหช้าไปครับบ๊อบ สวย เมมเลยกูเมมเลยจังหวะนี้กูเมมเลยซับซับดึงหลอกดึงมาสองเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน กูไปไม่ได้โอ้ เอนโซลงมาครับ ไม่ได้ถอดกูออกใช่ไหม <laughs> บาร์บี้ครับ ไปทางไหนดีนะ ทางนู้นแล้วกันแทงเร็ว ถึงด้วยยังไง โอ้ ยิง โอเค สองหนึ่ง จากเอนโซ เฟอร์นันเดสครับ โอ้โห super sub ของทางพอเชติโน่ครับ ลูกนี้เราถือว่ามีส่วนนิดนึงนะ โอ้โห สุดยอดเพื่อน ดูครับบอลมาแบบ โอ้โห บ๊อบบาร์บี้นี่ยังงงตำแหน่งตัวเองอยู่เลย <laughs> แล้วดูโอ้โหบรรยากาศที่สแตมฟอร์ดบริดจ์พอยิงประตูได้นี่กองเชียร์ร้องเพลงกันดังลั่นเลยนะครับ โรเบิร์ตออกครับส่งทางเดมเบเล่ลงมา จบเกมนี้ต้องมีแลกทรงแลกเสื้อไหมเนี่ย เออแหมใครจะได้เสื้อบ๊อบบาร์บี้เบอร์หกของ chelsea ไปนะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเป็นบ๊อบนะ คนเดียวที่ผมจะให้คือลูกพี่โจรัดดี้แค่นั้นแหละที่เหลือกูไม่ให้ใครทั้งนั้น เอาแล้วชิบหายแล้วมิโยชิมิโยชิยังไง ยากหน่อยรู้จักเตียโก้ซิวาเปล่าเออเตียโก้ซิวาลูกพี่คนใหม่ผมครับ ยังไงจิ้มสวย โบจ๊ะ เอนโซอุ้ย วิสัยทัศน์ดีเยี่ยมไป ซี เอ็ก ซี เอ็ก ลากข้างหน้ามีให้ได้หรือเปล่าให้ไม่ได้ เล่นง่ายก่อนเออแปะขวาสวยนั่นแหละเขาเรียกว่าบอลระบบยังไงยังไงจังหวะนี้ขอลองดีใส่ก้อยโชว์โอ้โหลัดดี้ไม่หลงว่ะเอ้ย โอ้ นี่ผมไม่เคยยิงลูกลักษณะแบบนี้ให้ใครเห็นเลยนะแต่โจลัดดี้รู้ทันครับโอ้โหเฮ้ยเบนชิเวลอย่าพึ่งพี่นั่งก่อนนั่งก่อนกูขอเล่นก่อนกูละกลัวโดนเปลี่ยนตัวออกที่หมายเลย โยนเข้ามาครับซีเอ็กไม่มีใครขึ้นมงครับจังหวะนี้รู้ทันรู้ทันดักรอเลยบ๊อบสวยบ๊อบเอาลื่นไปหนึ่ง ให้ไปตรงกลางเฮ้ย พลิกยิงโอ้ยลัดดี้โอ้ยตรงตัวโจลัดดี้ครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับทุกคนเกมมาเดือดช่วงท้ายครับเอาแล้วยังไงสวย โอ้ยจาน ไม่ฟาวด้วยโอ้โห แล้วไม่สนใจแล้วครับเบอร์มิงแฮมทำเกมบุกต่อเนื่องครับบาคุนย่าบาคุนย่ามาที่มิโยชิไม่ได้แล้วกูต้องช่วยแล้วเกมรับเสมอเหมือนแพ้นะครับเกมนี้ไม่ได้นะไม่ได้เราต้องโชว์ความขยันสวยเออไป นั่นแหละสองนาทีครับสองนาทีสองนาที ให้ ยังไงจะปิดสวยหรือเปล่าจะปิดสวยหรือเปล่าเอนโซขอกูขอไหลมา ยิงโอเค โอ้โหเหยียบหัวเพื่อนเก่าไปทีนึง โอ้ มาจนได้ครับ ประตูแรกในสีเสื้อ chelsea ของบ๊อบบาร์บี้ครับผมโอ้โหผมกดจนมือบวมอ่ะลุงเนี่ย โอ้เสียงเหือดเสียงหายไปหมดโอ้สะใจครับแฟนบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ดูครับลูกนี้คือเอนโซปั้นเลยครับผมแล้วคือแบบ ผมมันลุ้นชิบหายเลยกลัวจะกดยิงไม่ทันแต่สุดท้ายกลายเป็นดีครับสบายใจแล้ววันนี้กูเปิด อี พี หนึ่งได้ด้วยประตูเนี่ยกูสบายใจแล้ว <laughs> แล้วก็จบเกมการแข่งขันเลยครับผมกลายเป็นว่า chelsea ของทางปอเชติโนและบ๊อบบาร์บี้ลูกรักของเขานะครับผมลูกรักว่าสั้น <laughs> ก็สามารถเก็บสามแต้มไปได้นะครับด้วยการเอาชนะทีมอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับผมเเฮ้ยไปแลกเสื้อกับเพื่อนเก่าหน่อยเปล่าบ๊อบหรือว่ายังไงดังแล้วเรียกไม่หันโอ้โหเรตติ้งเก็บไป แปดจุดห้า นะครับไม่เลวถือว่าไม่เลวครับบรรยากาศ เดี๋ยวนะ เกมแรกมึงเอาเลยเหรอบ๊อบ โอ้แท่งหรรษาอีกแล้วทุกคนเรียกได้ว่าสร้างบ้านได้หนึ่งหลังแล้วครับ ถ้าเอาไอ้แท่งนี้มาเป็นอิฐปอเชติโนก็ปลื้มใจแล้วครับที่เขาซื้อไม่ผิดตัวนะครับผม โอ้บ็อบบาร์บี้เขาสิงสนามจริงใช่ไหมล่ะ อุ่นเครื่องก็ให้เด็กเขาเล่นกัน แล้วตอนนี้ความเชื่อมั่นจากปอเชติโนเราเขียวแล้วนะครับผมก็คือเราสามารถลงเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงได้แล้วนะใน part หน้านะครับผม ซึ่งใน part หน้าสถานการณ์ชีวิตของเจ้าบ็อบบาร์บี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น โปรดติดตามกันต่อครับ